เริ่มต้นด้วยการทบทวนขั้นตอนการทำงานคร่าวๆนะคะ คนขับสามารถสแกน QR Code เพื่อชมคลิปเต็มได้เองที่บ้านค่ะ
เมื่อมีงานแสดงที่หน้าจอ คนขับสามารถกดไปที่ตัวงาน เพื่อดูว่าจุดรับสินค้า และจุดส่งสินค้าอยู่ตำแหน่งใด และคนขับต้องตรวจสอบว่า เวลารับสินค้า บริการเสริม หมายเหตุ และค่าขนส่งว่ามาในรูปแบบใด หากสามารถรับงานได้ ให้เลื่อนแถบ เริ่มเลย ระบบจะขึ้นเวลานับถอยหลัง เมื่อคนขับได้รับงาน จะมีข้อความแสดงว่าคุณได้รับงาน เมื่อได้รับงาน ให้โทรหาลูกค้า เพื่อยืนยันงานขนส่ง ในการยืนยันงานกับลูกค้าต้องแนะนำตัว พร้อมทวน 4 คำถามสำคัญดังนี้ 1. ทวนวัน เวลา สถานที่รับส่ง 2. สอบถามลักษณะสินค้า ขนาด และน้ำหนัก 3. ยืนยันบริการเสริมกับลูกค้า 4. ยืนยันการจ่ายค่าขนส่ง กรณีงานเงินสด ให้สอบถามกับลูกค้าว่าให้เก็บค่าขนส่งที่ต้นทางหรือปลายทาง กรณีงานเครดิต ต้องยืนยันการชำระเงินกับลูกค้าว่าเป็นงานเครดิต เมื่อวางสายแล้วให้รอ 5 นาทีก่อนออกเดินทาง เมื่อเดินทางมาถึงจุดรับสินค้า ให้อัปเดตสถานะ โดยเลื่อนแถบมาถึงจุดรับสินค้า ตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนรับสินค้าจากลูกค้า และยืนยันจำนวนสินค้าก่อนทำการขนส่ง เมื่อได้รับสินค้าจากต้นทาง ให้คนขับกดเพิ่มรูปภาพเพื่อถ่ายรูปสินค้า โดยถ่ายเฉพาะสินค้าที่ได้รับ ห้ามถ่ายติดลูกค้าเด็ดขาด ก่อนออกเดินทาง ให้โทรหาลูกค้าปลายทาง เพื่อแจ้งให้รับทราบและเตรียมรับสินค้า เมื่อไปถึงจุดส่งสินค้า ให้กดอัปเดตสถานะงาน โดยเลื่อนแถบมาถึงจุดส่งสินค้า จากนั้นส่งมอบสินค้าให้ลูกค้า และหลังจากลูกค้าได้รับสินค้าเรียบร้อย ให้กดอัปเดตสถานะงาน โดยเลื่อนแถบขนส่งสินค้าเสร็จสิ้น หากกรณีลูกค้าปลายทางไม่สะดวกรับสินค้า และแจ้งฝากสินค้าให้ผู้อื่นรับแทน ควรขอชื่อนามสกุล เบอร์โทรจากตัวแทนผู้รับ และถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน กรณีงานเงินสด หลังจากลูกค้าชำระค่าขนส่ง ให้กดปุ่มได้รับเงินแล้ว และกดยืนยันอีกครั้ง หากเป็นงานเครดิตจะไม่มีหน้านี้แสดง หลังจากขนส่งงานเสร็จสิ้นแล้ว ให้กล่าวขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการ Lalamove หลังจากนั้น กดให้คะแนนลูกค้าเลือกระดับความพึงพอใจ แล้วกดส่ง เพียงเท่านี้ ขั้นตอนการรับงานก็เสร็จสิ้น หากมีคำถามหรือต้องการแจ้งปัญหา สามารถติดต่อได้ที่ Line @LalaDriver และ Facebook LalaDriver Lalamove ขอขอบคุณค่ะ
ท่านใดที่ยังไม่ส่งใบขับขี่ คนขับมีเวลาเพียง 7 วัน นับจากวันที่เปิดระบบ มิเช่นนั้น ระบบจะปิดชั่วคราว จนกว่าคนขับจะส่งเอกสารเพิ่มเติมนะคะ และอย่าลืมส่งเอกสารตรวจประวัติภายใน 30 วันด้วยค่ะ โดยส่งผ่านทางแอปพลิเคชันคนขับ วันที่คนขับเข้ามาติดสติกเกอร์ เจ้าหน้าที่จะเปิดโปรแกรมให้คนขับ สิ่งที่ต้องทำหลังจากนั้นคือ ถ่ายรูป 3 ด้าน เพื่อใช้เป็นรูปต้นฉบับ โดยเข้าไปที่เมนูโปรไฟล์ และเลือกสติกเกอร์ ด้านข้างถ่าย 45 องศา ด้านหลังมุมตรง เน้นให้เห็นสติกเกอร์และป้ายทะเบียนชัดเจน หลังจากส่งรูปแล้วให้รอเจ้าหน้าที่อนุมัติ ถ้าไม่ผ่านจะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งให้แก้ไข แต่ถ้าผ่านก็ถือว่าคนขับได้เข้าสู่โปรแกรมเรียบร้อยแล้ว รอถ่ายรูปส่งตรวจเดือนหน้า และรับค่าตอบแทนในเดือนถัดไป เมื่อเข้าสู่เดือนตรวจสอบ ภายในวันที่ 1-7 ของทุกเดือน คนขับมีหน้าที่ส่งรูป 3 ด้าน เหมือนกับวันที่มาติดสติกเกอร์ นั่นก็คือ ถ่ายด้านข้าง 45 องศา ด้านหลังมุมตรง เห็นสติกเกอร์และป้ายทะเบียนชัดเจน เมื่อถ่ายรูปถูกต้องทุกอย่าง คนขับจะได้รับค่าตอบแทนรายเดือนตามประเภทรถที่กำหนดไว้ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ สามารถหาคำตอบได้ที่ Line @LalaDriver หรือทิ้งคำถามไว้ รอให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ สอบถามเรื่องเสื้อ กล่อง สติกเกอร์ ได้ที่หัวข้อนี้ เราได้เตรียมข้อมูลไว้มากมาย มั่นใจได้ว่าคุณจะได้คำตอบอย่างแน่นอน แต่หากคำตอบที่เตรียมไว้ไม่ตรงใจ โปรดทิ้งคำถามไว้ และรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ